สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางอัจฉราเนินทราย เกิดวันที่ 30 มีนาคม 2505 บรรจุรับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2524 ณ โรงเรียนเทศบาล 2 สามัคคีวัฒนา เทศบาลเมืองยโสธร อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร ในตำแหน่งครู1ระดับ1คติประจำใจในการทำงานคือ คิดดี พูดดี ทำดี ซื่อสัตย์กตัญญู ความภูมิใจในหน้าที่ วันที่ 2 พฤศจิกายน 2524 เป็นการเริ่มต้นของการบรรจุเข้าเป็นพนักงานครูเทศบาล ในตำแหน่งครู1ระดับ1คำว่าครูในความรู้สึกของตัวดิฉันเอง คือสิ่งที่ท้าทายมากของการเริ่มต้นการทำงานครั้งแรก และจากนั้นคือการเรียนรู้สิ่งต่างๆ อยู่ตลอดเวลา เพื่อนำมาพัฒนาตนเอง และนำมาถ่ายทอดให้กับนักเรียน เพื่อเป็นการส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนได้อย่างเต็มที่ คติประจำใจในการสอนคือ นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ สามารถเรียนรู้และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข จากวันนั้นจนถึงวันนี้ วันที่ครบกำหนดเกษียณอายุราชการ ดิฉันได้ทำหน้าที่ครูตามที่ตั้งใจไว้อย่างเต็มที่ มีความสุข มีความภูมิใจกับความสำเร็จของนักเรียนที่ได้สั่งสอนมา ซึ่งต่อจากนี้ไปแม้จะไม่ได้ทำหน้าที่ครูที่โรงเรียน แต่ดิฉันก็ยังจะรักและศรัทธาความเป็นครูตลอดไป เกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายน 2565 ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทศบาล 2 สามัคคีวัฒนา สังกัดกองการศึกษาเทศบาลเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร ขอบคุณค่ะ